สวัสดีครับผมผมโฟแป๊บพายกายแป๊บโทนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ วัด หนองสีนวลกันนะครับ สวัสดีครับผมโกแป๊บพายนะครับวันนี้อยู่กับเพื่อนผมจะมาเล่าวัตถุประสงค์ ของวัดแถวบ้านผมให้ฟัง
วัตถุประสงค์ที่สร้างวัดนี้ขึ้นมานะครับ คือหนึ่ง
เพื่อเป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจ เช่น การทำบุญ ตักบาตร และเวียนเทียนในวันสำคัญของทางพุทธศาสนา สอง เป็นศูนย์กลางของชุมชนสำหรับการจัดกิจกรรมต่าง ๆ เช่น งานประเพณีและงานเทศกาล สาม เป็นที่ พำนักของพระสงฆ์ในเขตอำเภอตาคลี เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ธรรมะและการศึกษา
สวัสดีครับผมกายแป๊บโฮนะครับ อันนี้ผมเสียงดังมากนะครับเพราะผมอยู่ในศาลากลางน้ำประจำวัดหนองสีนวลครับ ที่นี่สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันสิบเจ็ดนะครับใช้เวลาสร้างประมาณสี่ปีนะครับแล้วก็เจ้าอาวาสองค์แรกที่นี่ชื่อหลวงพ่อลุงนะครับเข้ามาจำวัดเมื่อปีพันเก้ากว่าๆนะครับ เข้ามาจำวัดเมื่อ ก่อนที่จะออกพรรษานะครับเขาเลยตัดสินใจให้อยู่วัดนี้แล้วก็สร้างวัดขึ้นมาประจำเป็นหลัก ยึดเหนี่ยวจิตใจของ ทุกคนในหมู่บ้านนี้นะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วอันนี้คือรูปปั้น หลวงพ่อลุ่งนะครับ อันนี้เป็นรูปปั้นเพิ่ง ก่อสร้างขึ้นมาได้ไม่นานครับประมาณสองปีพร้อมกับศาลา กลางน้ำนะครับ รูปปั้นนี้เป็น ที่ระลึกถึง หลวงพ่อลุ่งนะครับที่เขาได้ มรณภาพไปแล้ว แล้วก็เป็นรูปปั้นที่ เป็นเสาหลักของวัดนี้เป็นรูปปั้นประจำวัดนะครับ ครับ สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วอันนี้คือรูปปั้นช้างประจำวัดนะครับ ชื่อรูปปั้นว่าพลายสิงห์ทองนะครับ รูปปั้นช้างประจำวัด รูปปั้นรูปปั้นนี้มีความเชื่อว่าถ้ารถบรรทุกที่ขี่ผ่านมาไม่ให้ต้นอ้อยหนึ่งอ้อยคันนั้นจะคว่ำทันทีนะครับซึ่งมีเหตุการณ์เกิดมาแล้ว ก็ถือว่าเป็นรูปปั้นประจำวัด อีกหนึ่งรูปปั้นนะครับ
วัดหนองสีนวลเป็นวัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านและผู้ที่เลื่อมในศรัทธาในพระพุทธรูป โดยมีพระพุทธรูปและโบราณวัตถุทรงคุณค่ามากมาย วัดหนองสีนวลซึ่งตั้งอยู่ ณ ที่ตั้งวัด เป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอย่างยิ่ง โดยมีหลวงพ่อรุ่งเป็นผู้เริ่มก่อตั้งเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ วัดแห่งนี้ได้ผ่านการพัฒนา มา อย่างยาวนาน และได้รับการยกย่องให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่
การเดินทางมาที่นี่นะครับ มีตรงนี้